มื้อนี้เฮาก็จิมาดาบจิ๊นทางเหนือใส่มะแขว่นกั๋นเจ้า จอยจิ๊นเอาไปปัก ส่วนเคียงในนี่เฮาสิเอาไปลวกหื้อมันสุกก่อน ปักจิ๊นหื้อมุ่นๆ ตามเดียดลงไปนำ มันจึงบ่ติดมีด ใส่ผักแปวลงไปป้อม เพิ่มความหอม ขั้นตอนต่อมาเฮาก็จะมาคั่วเครื่องลาบกั๋นเจ้า ใส่เกลือลงไป ตามด้วยข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง กระเทียม เม็ดหอมป้อม และกะมะแขว่นเจ้า หลังจากที่เฮาคั่วเครื่องลาบได้ที่แล้ว เฮาก็จะเอามาตำ ต้มเพียผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ เติมน้ำเปล่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เพียอ่อนๆ ลงไป ตามด้วยคะน้า คะน้าสุกได้ที่ เฮาก็จะตักออกกั๋นนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะมาลวกตับหวานกั๋นนะเจ้า พักไว้หื้อมันเย็นเจ้า ซอยเครื่องในเพื่อเฮาจะเอาไปใส่ดาบกั๋นนะเจ้า ผงนัวเจ้า เกลือ ดีแท้ต้มน้ำป๋าเจ้า ตามเดือดลงไปนำ น้ำป๋า ใส่เคียงดาบตี้เฮาตำไว้เจ้า น้ำเพียต้มผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใบมะกรูด หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชี FC เข้าเป้าเจ้า